อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับพบผมนะครับในเกม CookieRun นะครับอ่า <coughs> วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ก็มี update มาใหม่นะครับหนึ่งเลยครับก็คือ อ่าถ้ำคริสตัลที่เพิ่มโหมดยากมา แล้วก็โหมด raid ที่เปลี่ยนเป็น อ่าลิงชาแมนแล้วนะครับ ซึ่ง อัน อ่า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  อะไรไงดี โหมด raid ก็จบซีซั่นกันไปแล้วนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่ได้แลกนะครับ รีบแลกนะฮะก่อนที่ว่ามันจะไม่สามารถแลกได้นะครับ เออผมก็จบไปที่ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนะ อืม มีทีมงานช่วยนะครับ ขอบคุณนะฮะ เออ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวดู นี่ก่อน มีเพิ่มตู้สุ่มใหม่นะครับ ก็คือคุกกี้พ่อมดนะครับ แล้วก็ตัวรองได้เป็นคุกกี้นักแปรธาตุนะ อืม แล้วก็ artifact ของพ่อมดนะครับ แล้วก็มีเปิดโหมดยากนี่ไงฮะ chapter ห้า แล้วเพิ่มสินค้าเก้า เก้าชนิดก็นั่นนะครับเยลลี่หมีจากถ้ำคริสตัลนี่แหละ โอเค กิจกรรมใหม่นะครับ มีสองกิจกรรมนะครับ ก็คือ Time Attack กับ Bingo กลับมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ Reset คริสตัลครั้งแรก โอเค ว่าไงว่างั้น ก็ นะครับ มันกลับมาอีกแล้วบิงโก เล่นเลยแล้วกัน ขี้เกียจทำคลิปแล้ว <laughs> นานเหลือเกิน นานกว่าจะหมกไว้เหลือเกิน นะ เดี๋ยว ขอสักรอบ ขอสักรอบมั้ยอุ้ย รอบนี้คะแนนดีมากนะ เฮ้ย ของรางวัลก็ดีด้วยนะครับ รอบนี้ใครพลาดนี่ อืมร้องไห้ตาโปเลยนะครับโอ้ท่านผู้ชมฮะ เออ ดูดิ ขู ปกติอันก่อนนี่เป็นแค่หินธาตุ โอ้โห โอ้โห แต่ละอันแม่งปังทั้งนั้นจริงๆ อุ้ย ของแท้ว่ะ อืม เอาซะแบบ ยอดเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ เออ โอ้สวยงามมาก ทีนี้เราก็จะไอ้นี่อ่ะ อือหือ เราได้สุ่มแบบเยอะมากอ่ะ อีกสอง อย่างน้อยไอ้นี่ไปหนึ่งไม่ก็สองอ่ะ ขอเลย โอ้โห มันให้หกว่ะ แล้วก็รอสุ่มอันนี้แหละ อืม อย่างน้อยได้สองมันก็สิบหกอ่ะ แล้วก็บิงอ่ะ แต่มันไม่ได้ไง มันไม่ให้ โอเค ว่าไงว่ากัน แต่ว่า รางวัลดีมาก รอบนี้รางวัลดีมาก เรา อือหือ สุดยอดอะ อุ้ยดูของดิ โอ้โห ซื้อไปบิงโก คือ คือมันสมควรที่จะซื้อจริงๆนะเว้ย ถ้ารอบเนี้ย มันสมควรซื้อจริงๆเลย นะท่านผู้ชมฮะ คือดีอ่ะ คือดีอ่ะ สมดีมาก นี่ครับ แล้วก็มี Time Attack ของ <coughs> อ่า แปดทับสิบ เก้าถึงสิบเอ็ด แล้วก็ โหมดยากโหมดใหม่นะครับ อ่า คิตตัน ตัวสุดท้ายบอสนั่นเองนะฮะ เออ โอ้โห ขนาดที่หนึ่ง โอ้โห ปกติต้องเป็นเวลาเดียวกันนะครับ สุดยอดมากอะแล้วยี่สิบเก้าแบบ นิดเดียวเองอะ อ่า รางวัลที่รับได้ สัว อืม เยี่ยม โอ้โห กิวผมแม่งคอสสุด เก้าเปอร์เซ็นต์ เยี่ยมมาก ทุกคน ทำงานกันได้ดีนี่นะ อืม เจ๋งเป้ง โอเค นอกนั้นก็เหมือนเดิม นะฮะ นี่ ตู้สุ่มคุกกี้ พ่อมดนะครับ กับ อ่า นัก นักแปรธาตุ แต่ไม่เป็นไรฮะ เรา <coughs> ยังไงดี เรามีอยู่แล้วนะครับ เออ ทั้ง artifact ทั้งตัวละครเลยนะ อืม สบายนะ โอเค เดี๋ยวไปดูนี่ก่อน <coughs> โอเค แค่ยี่สิบ ไม่เยอะและไม่น้อยเกินไป ฮะ มา ไหนๆมันก็มาในตู้แล้ว เราก็ต้องรีวิวนะครับ นะ มา นะครับ อันนี้ผมก็ยังตั้งไม่ตันนะ เออ มา passive นะครับ ของ เวทของพ่อมดนะครับ เป็นเวทมนต์ช่างยิ่งใหญ่ อืม เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายนะครับ จะทำให้เอฟเฟกต์ไฟดูด โดยศัตรูที่อยู่ในภาวะไฟดูดเนี่ย จะลดต้านทานของธาตุแสงลงนะครับ ก็คือถ้าอยู่ในไฟดูดเนี่ย จะลดความธาตุแสงเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซ้อนทับสี่อัน ต่อเนื่อง ห้า ห้า วินาทีนะครับ สี่ถึงสี่ สอง แปด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังนะครับ อืม อ่า โจมตีธรรมดานะครับ มีการโจมตีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือโจมตีกดตีธรรมดานะครับ ก็จะสร้างความเสียหาย แปดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ากดช้านะครับ จะสร้างเวทสายฟ้าที่กระจายตัวออกไปเพื่อโจมตีศัตรูนะครับ ต่อเนื่องเป้าหมาย นั่นแหละ อืม สูงสุดสี่ครั้งนะ อืม เด้งเด้งเด้งไปเด้งมานะครับ อืม แล้วก็ skill พิเศษครับ เรียกลูกแก้วสายฟ้าที่โจมตีศัตรูบริเวณต่อเนื่องออกมา เออ บริเวณอย่างต่อเนื่อง อ่ะ สิบสองวินะ ความคงอยู่ของ skill ก็สี่วิ ก็ถือว่าเยอะอยู่ นั่น <coughs> เนี่ย ดูนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คิดดูดิ มันเยอะกว่าธาตุ ธาตุ ธาตุ ธาตุมืดอีกนะ แม่ธาตุมืดนี่อะไร การเคลื่อนย้ายนะครับ การ dash ของพ่อมดเนี่ยจะเป็นการ warp นะครับ แล้วก็มีการ dash ที่เขาเรียกอะไรนะ cooldown ที่เยอะกว่านะครับ แต่เป็นหายตัวไปเลยอ่ะ เออ อ่ะ skill ultimate นะครับ เป็นไอเครื่องหมายธาตุนะครับทำให้ติดธาตุก็อันนี้ก็ทำให้ติดธาตุเหมือนกันนั่นแหละโอเค อืมใช้เวทอันยิ่งใหญ่อาณาคมสร้างอาณาเขต <laughs> สาดสายฟ้าลงมานะครับเป็นวงกว้างอืม cooldown สามสิบวิ ความทงอยู่สิบสอง สิบสองวินาที เนี่ย แล้ว damage ดูดิสองร้อยแปดสิบหกคิดดู มันเยอะกว่าสองร้อยอ่ะ มันเยอะกว่าสองร้อยห้าสิบป่ะ เออทำไมกันทำไมกัน <coughs> เราเปลี่ยนนะเป็นจุดเลยวะ จุดโจรสลัดปะถ้าเขาใช้กัน แต่เราเอาเป็นนี้ไปก่อนนะอืม แล้วก็ อ่าอ่าแปรธาตุด้วยก็ได้ ก็ ไม่ต้องหรอกเนาะทุกคนน่าจะรู้อยู่นะครับ เอาแค่ตัวหลักๆก็พอเออก็ตัวเดิมอยู่แล้ว เออ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูนะครับ ชิมชิมชิมอ่ะแบบแบบแบบอ่าฮะ <coughs> อึ๊บ อ้าว โอเค อึ๊บ แล้วก็อันไหนหนึ่งไปก็ได้ โอเค นี่นะครับ ลืมบอกว่า อ่า นี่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 ครับ พอสองดาวเนี่ย ต้องสองดาวเนาะ ถึงจะดีนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ลดต้านทานธาตุแสงนะครับ เพิ่มลดต้านทานธาตุแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ก็รวมกันก็น่าจะเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ลดลดอันนั้นอ่ะ แล้วก็เพิ่มเวลาต่อเนื่องในสี่ดาวนะครับ ว่าเพิ่มเวลาลูกแก้วสายฟ้าต่อเนื่องอีกสอง สองวิ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเพิ่มความเสียหายทุกครั้งที่สายฟ้าเรียกสายฟ้าเนี่ยโดนโจมตีตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวกันจะเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสูงสุดสี่อันนะ อืม ซึ่ง อ่า เนี่ยครับ ดาวสองอ่ะ มันมีลดความต้านทานของธาตุแสงนะ ซึ่งมันต่างจากแบล็คเบอร์รี่เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะ แบล็คเบอร์รี่ไหนเอ่ย มา แบล็คเบอร์รี่เนี่ยตัวดีเลย บ้า บ้าจริงๆ คือกว่ามันจะไปลดต้านทานธาตุมืดเยอะๆเนี่ย มันแทบจะสี่ดาวเลยนะ ถ้าสมมติว่ามันประมาณสองดาวเนี่ยรับรองว่าเฉิดฉาย เฉิดฉายกว่านี้เยอะนะครับ อืม แต่นี่มันก็มาอยู่ตั้งสี่ดาวนะครับ ถือว่าต้อง ต้องใช้เยอะอ่ะ อืม แบล็คเบอร์รี่เนี่ยต้องใช้เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า มา อืม ชึบ มา เอามด นี่ฮะ ปุ๊บ dash เห็นไหมฮะ cooldown สามวินะครับอ่ะถ้าเป็นตัวอื่นนะครับเห็นไหมครับ cooldown จะอยู่ที่สองวินะ อันนี้อาจจะเป็นสอง สองครึ่งหรือไม่ก็สามนะฮะเออ ประมาณนั้น ซึ่งมันนานมาก <laughs> มันนานอยู่นะแต่ว่ามันเป็นการแบบหายตัวแบบปุ๊บไปอยู่อีกที่หนึ่งเลยนะครับไม่เหมือนกับไอ้พวกนี้นะเนี่ยไอ้พวกนี้ถ้า dash ไปก็ยังโดนอยู่นะแต่นี่คือวับวับหายไปเลยนะครับเออดีนะ แล้วก็มีโจมตีธรรมดาฮะจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ชาร์จโจมตีฮะ นี่ยิงเป็นลูกดอกไป ซึ่งมันจะเด้งนะครับมันจะเด้งใส่ตัวอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ skill นะครับนี่ฮะสร้างวงปุ๊บ นี่สายฟ้าลงมา มันก็ช็อตจืดจืดจืดอ่า อยู่แค่สี่วินะครับ ครับแล้วก็ ultimate ฮะเดี๋ยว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 อืม นี่ฮะสร้างเป็นวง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 ไป นะครับนะเดี๋ยวมาลองดูให้ นะฮะ เดี๋ยว เพิ่มโลกันหน่อยน้อง นี่ช็อตเลยแล้วก็ยิงปุ๊บนี่ดูดูดูซอสนี่ดู ป้าบเอ้าไม่ไม่ไม่ติดกันเอ้าเฮ้ยว้าวเอ้าว้าวอีกแล้ว นี่ฮะนี่ช็อตช็อตต่อช็อตต่อช็อตต่อ ซึ่งมันดีมากๆนะครับที่เอามาใส่ในเอ่อ อะไร กับเลมอนอยู่แล้วนะปึ๊บ แล้วมันก็ บังว้าวของแท้เลยนะครับของแท้นี่ สุดยอดเลยฮะ โอเค มา เราไปลุย อย่างอื่นกันต่อ แต่ก่อนจะลุยอย่างอื่นนะฮะใช่ฮะเราต้องผ่านการสุ่มก่อนนะครับแต่ไม่ใช่สุ่มตัวละครนะเป็นสุ่มของที่ได้จากนี่แหละ อืม อันนี้ไม่ต้องนะ มา ปึ๊บ ไม่ได้เลยเลย แล้วก็นี่มาครับห้าอันคิดว่าอย่างน้อยขอทองสักอันหนึ่งฮือไม่ให้ซะด้วยแต่ให้เป็นหมวกโจรสลัดซึ่งดีแล้วฮะดีแล้วนะ เพราะว่าผมจะไป อัพใส่หมวกโจรสลัดตัวนี้นั่นเองนะครับอืม เจ๋งเป้ง ปั๊บ โอเคขยายบัฟเพิ่มมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คุ้มมาก คุ้มจริงๆ โอเค น่าจะหมดแล้วมั้งไม่รู้มันจะจะมันไม่รู้มันจะมาอีกตอนไหนนะครับต้องการมากๆเลยนึกว่ามันจะมาแบบ รวดเร็วอ่ะอืม ก็รอกัน รอบหน้าแล้วกันเนาะ มาและนี้ก็เป็นลิงชาแมนนะครับเรา เอาตัวธาตุแสงดีกว่าอ่ะ มา เราเอานี่ดีกว่าพ่อมดมาดีกว่า เป็นสาย debuff อยู่แล้ว เพราะงั้นเรา ชุดโจรสลัดครับ ใส่ได้ทุกตัวละครนะครับ ซึ่งมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องใช้ ใบธาตุนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือ มันหายากครับใบธาตุ แล้วก็ถ้าเราจะใส่ในหลายๆตัวเนี่ย มันค่อนข้างจะยากนะฮะ งั้นนี่เราใส่ประมาณนี้นะครับ ธาตุแสง อันนี้ก็อย่างนี้ก็ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่ทำให้ damage สูงนะครับ อ๋อเราลืมบอกนะ ความสามารถพิเศษของเอ่อ ใบมันนะครับ เพิ่มอัตราคีของท่าไม้ตาย แล้วก็ skill พิเศษนะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม แล้วก็หลังใช้ skill นะครับ ก็จะเพิ่ม เอ่อ ความเสียหายของท่าไม้ตายได้นะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเนื่องนานอยู่นะครับ ดีมาก โอเค เรามาลุยกันเลยดีกว่า สี่สี่รอดอยู่ รอดอยู่ ไปเลย โอ้ย ทำไมกดไม่ติดนะครับ ฮัลโหล กำลังจับกลุ่มกลุ่มไหน ฮัลโหล ไม่มีเลยอะ กดออกก่อน เฮ้ย หลอนนะ อ้าว มันยังไงกันเนี่ย จะหาเจอไหมวันเนี้ย เออ ฮัลโหล โอ้พังแล้ว โอ้ my god CookieRun ผมพังไปแล้ว ฮัลโหล โย่ อะไรวะเนี่ย อือหือ broken ทั้งนั้น อ่ะ สร้างปาร์ตี้เลยเรา เออ ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดแล้วปิดใหม่แป๊บนึงนะ อ่ะ นะครับ อยู่ๆมันก็จับกลุ่มขึ้นมาทันที ก็คือมันสุ่มแล้วฮะ สุ่มแล้วเราหยุดหลุดไปนั่นเอง นี่ มาละ มาช่วยละ ถึงว่าจะนานหน่อย นะฮะ <laughs> โอเค มาแล้วเพื่อน อย่าร้องไป อย่าร้องสิ ห้ามร้องนะน้อง อืม เออ ไม่เชื่อมาดูคลิปพี่ได้ หลอนเฉย นี่ เออ ตี โอเค อืม เราตีธรรมดาไหมฮะ เรา เราแค่ลด debuff ศัตรู ปึ๊บ ไอ้ ยับยับอ่ะ ยับยับอ่ะน้อง ยับยับเลย เสียดายที่ไม่ใช่เลมอนสี่นะ เออ ไม่งั้นยอดเยี่ยมกว่านี้อีก นี่ช็อตเรียบร้อยฮะ ตัวนี้นี่ง่ายกว่าตัวอื่นเยอะนะฮะ อืม อือหือหมุนเกตกจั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 กใหญ่เลย เฮ้ย เรียบร้อย หลอนกันทุกคน <laughs> นี่ โอ้โห โอ้โห อื้อหือ ถ้าใครไม่ได้ความเสียหายที่ก่อวะ ฮัลโหล น้อยกว่าเราอีกเหรอ โอ้ยเกิน ไม่ใช่หรอกมั้ง น่าจะหลอนยา โอเค ก็น่าจะหมดแล้วมั้งนะ เออ นั่นน่าจะหมดแล้วล่ะ โอ้ เป็นการรีวิวที่เร็วมาก มาใหม่ก็ไม่เอาบอสใหม่ บอสใหญ่ใหม่มาด้วยก็ไม่รู้ว่า ฮัลโหล ก็โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับ บ๊ายบายครับ